มาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างคุณผู้ชมเดี๋ยวคุณบีจะพาไปดูอุบัติเหตุบนท้องถนนแต่ว่าผมพาไปดูอุบัติเหตุที่เขาบอกเป็นพาหนะที่แบบเราไม่ค่อยเห็นนะแล้วก็น่าจะต้องเป็นคนที่มีสตุ้งสตางค์พอสมควรถึงจะไปเรียนไปฝึกบินกันได้นะครับผมกำลังพูดถึงมอเตอร์ไกลเดอร์นะครับตกถนนที่จังหวัดภูเก็ตนะครับกลายเป็นว่าครูฝึกเนี่ยคือก็เป็นคนไทยนะครับได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็นักเรียนซึ่งเป็นชาวต่างชาติได้รับบาดเจ็บไปด้วยครับลองดูภาพครับ
ค่ะ ค่ะ
เครื่องบินตกอะ
เนี่ยคือคนที่เขาขับรถไปเห็นเขาก็ต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะว่าเป็นเครื่องบินตกเพราะว่าโครงสร้างมันจะ
ลักษณะมันคล้ายๆอะนะ
มีปีกนะครับนะมอเตอร์ไกลเดอร์เนี่ยจะเป็นเครื่องร่อนที่มีปีกนะครับโครงสร้างแข็งแรงมีเป็นเหล็กเป็นอะไรคล้ายกับเครื่องบินเลยแต่ปีกเขาก็จะเป็นแบบเนาะเป็นผ้าใบเป็นอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นภาพที่แบบเครื่องร่อนอันนี้คือตกลงมาแล้วก็สภาพพังเสียหายกระแทกพื้นนะครับทางหลวงหมายเลข4024ที่อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต ก่อนจะถึงสนามบินเล็กนะเพียงเล็กน้อยครับซึ่งในพื้นที่เนี่ยจะเป็นสนามบินเล็กป่าคลอกนะครับเจ้าหน้าที่ก็รีบเก็บนะซากมอเตอร์ไกลเดอร์เนี่ยใส่รถกระบะเคลื่อนย้ายออกไปเพราะว่ากีดขวางถนนนะครับส่วนนักบิน2คนทราบว่าคนแรกเป็นครูฝึกชาวไทยชื่อนายสุรศักดิ์อายุ40ปีได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะข้อเท้าซ้ายหักอาการสาหัส แล้วก็อีกคนนึงเป็นนักเรียนนะครับชื่อนายเซอร์เกย์อายุ36นะครับแล้วก็อีกคนนึงเป็นชาวต่างชาตินะครับที่ เข้ามาทำงานที่ภูเก็ตได้5ปีได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับเจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับสำหรับมอเตอร์ไกลเดอร์เนี่ยเป็นเครื่องร่อนที่ติดเครื่องยนต์นะครับขึ้นบินจากสนามบินเล็กป่าคลอกทำการฝึกบินช่วงบ่าย 2แล้วก็พอขึ้นบินได้ไม่นานก็พบว่าเครื่องเนี่ยตกลงมาสาเหตุเดี๋ยวตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งพร้อมทั้งจะได้สอบปากคำนักบินทั้ง2คนนะครับเบื้องต้นคาดว่าน่าจะมาจากนักเรียนการบินเนี่ยเป็นคนบังคับเครื่องร่อนขณะเกิดเหตุซึ่งก็อาจจะยังไม่มีความชำนาญนะครับเครื่องก็เลยตกลงบนถนนแบบนี้นะครับ ซึ่งจะต่างจากพารามอเตอร์นะคุณผู้ชมพารามอเตอร์ก็คือเหมือนกับจะเป็นร่มบิน
ค่ะ
เหมือนกับเป็นการกระโดดร่มอ่ะ
มอเตอร์อยู่ข้างหลังค่ะ
แล้วมอเตอร์อยู่ข้างหลังแต่เนี้ยเขาจะมีปีกมีอะไรเหมือนเครื่องบินเลยนะครับแต่ว่าก็จะเป็นลักษณะของโครงสร้างที่อาจจะไม่ได้ถึงกับเป็นเครื่องบินนะก็มีเหมือนกับตามเมืองท่องเที่ยวอ่ะเขาจะมีเหมือนกับสนามใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ที่จะมาสอนแล้วก็เอาขึ้นบินกันนะครับ
ค่ะ โอ้ค่ะแต่เป็นอะไรที่ก็เสี่ยงประมาณหนึ่งเลยเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
คะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ